สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง King Motor ช่องที่รวมทุกเทคโนโลยีและนวัตกรรมยานยนต์สุดล้ำในไทย วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจ Thailand Punjab War Traveler ปี 2026 ยานพาหนะสุดล้ำที่ผสมผสานความดุดันแบบทหารและความคล่องตัวของนักเดินทางเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว Thailand Punjab War Traveler ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานบนถนนและเส้นทางสมบุกสมบัน ด้วยสไตล์การออกแบบที่ดึงเอาเอกลักษณ์ไทยและพลังของวัฒนธรรมปัญจาบเข้ามาผสมผสานทำให้ยานพาหนะคันนี้มีความโดดเด่นและทรงพลังตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ตัวรถมาพร้อมกับโครงสร้างแชสซีเหล็กกล้าเสริมคาร์บอนไฟเบอร์และเกราะป้องกันแบบหลายชั้นที่สามารถรับแรงกระแทกและทนต่อสภาพอากาศสุดโต่งได้ การออกแบบด้านหน้าเป็นทรงอากาศพลศาสตร์และดุดัน มีไฟเลดรอบคันที่สามารถปรับโหมดตามสภาพแวดล้อมและฟังก์ชันการใช้งาน เช่นโหมดกลางวันสำหรับการขับขี่ปกติและโหมดกลางคืนสำหรับการเดินทางระยะไกลในพื้นที่ทุรกันดาร ตัวรถมีห้องโดยสารที่กว้างขวางและรองรับผู้โดยสารได้ถึง 4 คนพร้อมที่นั่งแบบสปอร์ตและวัสดุบุที่ทนต่อรอยขีดข่วนและความร้อน Thailand Punjab War Traveler ปี 2026 ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่รวมเครื่องยนต์ดีเซลประสิทธิภาพสูงและมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างรวดเร็ว และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้ยานพาหนะมีความสามารถในการเคลื่อนที่บนพื้นผิวหลากหลายทั้งถนนลาดยาง ดินทรายหรือหินระบบกันสะเทือนปรับอัตโนมัติช่วยลดแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่แม้บนเส้นทางสมบุกสมบัน ระบบเบรก ABS และระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ สำหรับฟีเจอร์ด้านเทคโนโลยี Thailand Punjab War Traveler มาพร้อมกับจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับระบบ AI อัจฉริยะสามารถแนะนำเส้นทางตรวจสอบสถานะเครื่องยนต์และปรับโหมดการขับขี่ได้อย่างเรียลไทม์ ระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ IoT ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เช่นการล็อกประตูเปิดปิดไฟหรือปรับอุณหภูมิห้องโดยสารผ่านแอปพลิเคชัน ระบบความปลอดภัยมีทั้งกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเตือนจุดบอดทำให้การเดินทางทั้งใกล้และไกลปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Thailand Punjab War Traveler ยังโดดเด่นด้วยความสามารถในการปรับเปลี่ยนการใช้งานให้เหมาะกับผู้ขับขี่หลายประเภท สามารถปรับโหมดขับขี่จากโหมดสปอร์ต โหมดออฟโรด หรือโหมดประหยัดพลังงานได้ง่ายดายเพียงปลายนิ้ว การออกแบบภายในเน้นความสะดวกสบายและความหรูหราพร้อมกับวัสดุคุณภาพสูง ทั้งแผงหน้าปัดคอนโซลกลางและที่วางแก้วน้ำรวมถึงระบบเสียงคุณภาพสูงรอบทิศทางให้ประสบการณ์ความบันเทิงแบบเต็มรูปแบบ ในด้านดีไซน์ Thailand Punjab War Traveler ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของไทยและปัญจาบ โดยมีลวดลายกราฟิกบนตัวรถที่สะท้อนถึงพลังและความดุดัน ผสมผสานกับเส้นสายแบบโมเดิร์นทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแค่เป็นยานพาหนะ แต่ยังเป็นผลงานศิลปะบนล้อเสริมความพิเศษด้วยไฟเลดรอบคันที่สามารถปรับสีและรูปแบบได้ตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ ทั้งโหมดสงบโหมดลุย หรือโหมดแอคชั่น Thailand Punjab War Traveler ยังรองรับระบบเทคโนโลยีรักษาพลังงาน เช่นการชาร์จไฟฟ้าแบบรวดเร็ว และระบบ Regenerative ที่เปลี่ยนพลังงานจากการเบรกเป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บไว้ใช้งานในระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้สามารถเดินทางระยะไกลได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเชื้อเพลิง นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่และพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์เสริมสำหรับนักเดินทางหรือการผจญภัยกลางแจ้ง สำหรับผู้ที่รักการเดินทาง Thailand Punjab War Traveler เป็นเพื่อนร่วมทางที่สมบูรณ์แบบ สามารถนำไปลุยทั้งในเมืองและป่าทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ การควบคุมรถง่ายดายและตอบสนองเร็ว ระบบ AI ช่วยปรับ